ของพระองค์แสนดี
ยี่สิบสามนะครับเดี๋ยวผมอ่านตั้งแต่ข้อยี่สิบสามนะครับ ครับ โอเคอ่านตั้งแต่ข้อยี่สิบเอ็ดเลยดีกว่านะครับพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดคงมีวันหนึ่งที่พวกเจ้าจะไม่ได้ไหว้นมัสการพระบิดาเฉพาะที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็มนะครับซึ่งเจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จักซึ่งพวกเรานมัสการนั้นเรารู้จักเพราะความรอดนั้นมาจากผู้ยิวแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วนะครับคือเมื่อผู้นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องต้องนมัสการพระเจ้าพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงนะครับเพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเหล่านั้นที่นมัสการพระองค์และพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนะครับและผู้นมัสการพระองค์ต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับครับ ผมอยากจะโควิด สิบเก้า นี่เป็นนะครับเข้ามาสู่ ประเทศไทยนะจริงๆตอนนั้นก็เมืองไทยยังไม่เท่าไหร่นะครับครับ แล้วก็ผมตกใจมากๆพี่นะครับเมื่อตอนที่ผมได้ยินว่าที่เกาหลีนะพี่นะครับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ ก็ การนมัสการพระเจ้านี่โบสถ์นี่ปิดโบสถ์เลยนะครับ ประมาณ สองหมื่น กว่าแห่งนะครับผมคิดทันทีโอ้โหมันเกิดขนาดนี้เลยนะพูดได้อย่างนี้พี่น้องผมโตมาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กเนี่ยผมโตอยู่ในโบสถ์นะครับและอยู่ใกล้ชิดโบสถ์นะครับบ้านเราอยู่ติดโบสถ์นะครับแล้วก็ นับเป็นปีๆที่ผ่านพ้นมาในชีวิตนะครับครับผมไม่เคยอยู่ห่างโบสถ์เลยนะครับ ครับแต่ว่ามันมันถึงคราวที่เกิดอะไรขึ้นมาในโลกก็ไม่รู้นะครับครับก็คือว่าเราไปโบสถ์ไม่ได้นะครับ ครับแล้วก็ไม่ใช่จากนั้นมาพี่น้องก็ลามไปทั่วทุกทิศหมดเลยนะครับครับแล้วก็พูดได้หญิงว่าปิดโบสถ์กันทั่วโลกเลยครับครับเมืองไทยด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ตอนที่เราตัดสินใจที่ไม่นมัสการพระเจ้าที่โบสถ์เนี่ยผมก็คิดหลายอย่างพระคัมภีร์ข้อนี้เข้ามาสู่ใจผมทันทีนะครับผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตเรื่องนี้เนี่ยถ้อยคำนี้เป็นของพระเยซูเองเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
วิญญาณ
ตอนนั้นพี่น้องครับพระเยซูเนี่ยนะครับ เสด็จผ่านเยริโคพี่น้องครับ แล้วก็พระองค์มาที่บ่อน้ำของยาโคบ ตำบลนั้นชื่อสิคาพี่น้องครับ แล้วก็สิคาที่นี่นะครับผมเคยไปพี่นะครับก็มีภูเขาอยู่สองลูกนะครับภูเขาด้านหนึ่งชื่อภูเขาอิบันนะครับเขาเรียกภูเขาแห่งคำสาปแช่งอีกด้านหนึ่งชื่อภูเขาเกริซิมพี่นะครับเป็นภูเขาแห่งพระพรนะครับ แล้วก็คนชาวสมาเรียนี่เขาก็รู้จักภูเขาที่นี่ดีนะครับเขามีการนมัสการพระเจ้าที่แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่สมัยโยชูวาพี่น้องโยชูวาก็เตือนให้พี่น้องฟังว่าถ้าท่านนี่ไม่ดื้อโทษนะถ้าท่านดื้อพระเจ้านะครับท่านจะเหมือนภูเขาอิบันนี่นะคือหัวโล้นนะพี่น้องไปดูภูเขานี่ไม่มีต้นไม้นะแต่ถ้าท่านเชื่อฟังพระเจ้าท่านจะเหมือนภูเขาเกริซิมซึ่งภูเขานั้นมีต้นไม้เขียวขจีนะครับ
เขาเก
ก็สอนเราหลายเรื่องมากนะครับ วันนั้นพี่น้องครับพระเยซูเนี่ยเสด็จมาแล้วก็ที่บ่อน้ำยาโคบ แล้วที่บ่อน้ำยาโคบนั้นพี่น้องครับพระเยซูก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วพระองค์ก็นำผู้หญิงคนนี้รับเชื่อนะครับผมจะไม่เล่าพี่น้องยาวเท่าไหร่นะครับ สนทนากันผู้หญิงคนนี้อยากได้น้ำที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าน้ำที่เราจะให้แก่เจ้านั้นไม่ใช่น้ำที่เจ้ามาดื่มที่บ่อนี้นะแต่เป็นน้ำพุแห่งชีวิตที่พุ่งขึ้นนะครับ ท่านเจ้าข้าขอน้ำให้ดิฉันดื่มนะครับพระเยซูบอกว่าไปเรียกผัวเจ้ามาจำได้ไหมครับ ท่านเจ้าข้าดิฉันไม่มีผัวจะพูดถูกแล้วพระเยซูตรัสนะครับเจ้ามีผัวห้าคนแล้วแล้วก็ผัวคนที่อยู่กับเจ้าปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ผัวเจ้าด้วยนะครับครับไปเอาผัวชาวบ้านเขามานะครับครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ประหลาดใจมากพี่น้องที่พระเยซูนี้รู้ชีวิตเบื้องหลังเขา พี่น้องทราบไหมครับแล้วก็ก็เลยบอกว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะแน่ๆแต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสกับเขาบอกว่าเชื่อเราเถิดคงมีวันหนึ่งที่พวกเจ้าไม่ได้ไหว้นมัสการพระบิดาเฉพาะที่ภูเขาที่เยรูซาเล็มหรือนมัสการพระเจ้าเพราะการนมัสการพระเจ้านั้นเจ้าไม่รู้จักซึ่งพวกเรานมัสการนั้นเรารู้จักเพราะความรอดนั้นมาจากพวกยิวนะครับ แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือผู้นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงพี่นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาพี่นะครับอ้าวผมเล่าพี่น้องฟังนะครับคนยิวเนี่ยมีความเห็นอย่างนี้พี่นะครับ ว่าในโลกนี้พี่นะครับ ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นแดนแดนดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาเรียก Holy Land พี่น้องเนี่ยเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นอีกพี่น้องเยรูซาเล็มนี้เขาเรียกว่ากรุงที่ศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่านั้นอีกพี่น้องครับพระวิหารนี่พี่น้องครับซึ่งสร้างในกรุงเยรูซาเล็มเขาเรียกว่าพระวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ ปีนี้ความเชื่อของคนยิวพี่น้องครับจำนวนมากก็จะผูกติดอยู่กับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่มากเลยนะครับ นะครับ นี่เนี่ยเวลาพระเยซูได้สนทนากับผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะถึงเวลาหนึ่งพี่น้องครับที่การนมัสการพระเจ้านั้นพี่น้องครับก็จะนมัสการพระเจ้าที่พระวิหารนี้ไม่ได้นะครับ พระเยซูบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านจะไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่ภูเขาแห่งนี้หรือแม้กระทั่งที่เยรูซาเล็มครับ ฟังแล้วมันช็อกนะเพราะคนยิวเนี่ยรับเรื่องนี้ไม่ได้ผมบอกพี่น้องคนยิวมีความรู้สึกว่าเยรูซาเล็มเป็นดินแดนเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์โทษเป็นกรุงที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีพระวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะครับ พี่น้องครับแต่พระเยซูบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยจะไม่มีอย่างนี้อีกนะครับ ที่ผมเล่าพี่น้องฟังว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเล่นเอาปิดโบสถ์เยอะแยะมากมายไปหมดนี่ทำเอาผมเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหมันเกิดขนาดอย่างนี้หรือนะครับครับ แต่ผมบอกพี่น้องนะครับว่าพระเยซูตรัสข้อความนี้นะฮะพระองค์อยากจะสอนแก่นแท้ของการนมัสการ ปกติแล้วเรามาที่พระวิหารก็อยากจะนมัสการ พี่น้องครับแต่เป็นไปได้พี่น้องครับที่เราอาจจะมาพระวิหารแล้วก็ไม่นมัสการพระเจ้าก็ได้ใจเราอาจจะไปอยู่ที่อื่นหรือจะกังวลอยู่กับเรื่องอื่นด้วยครับเยอะแยะมากมายแต่พระเยซูคริสต์เจ้าอยากบอกว่านมัสการพระเจ้าที่แท้จริงคือนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงอาเมน